สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะ ก็ใช้น้ำตบนะคะ เหตุผลที่เราต้องใช้น้ำตบทุกคนค่ะ จะมีน้ำตบหรือไม่มีน้ำตบไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะใช้กันแดดนะคะ แอลริช นะคะ ได้เลยโดยไม่ต้องบำรุงก่อนนะคะ เพราะตัวนี้นะคะ มีสารสกัดนะคะ บำรุงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เออ ตัวนี้จะมีว่านหางนะคะ เขาก็จะบำรุงใบหน้าของเราอยู่แล้วนะ เราสามารถทาได้เลย อันนี้ไม่ได้ใช้บำรุงนะคะ อันนี้ก็ใช้ แอลริช เลยนะคะ อืม เห็นไหมคะว่าหน้าของเรานะคะ จะขาวกระจ่างใสแล้วก็ตรงแผลเป็นก็จะปกปิดนะคะ ได้ทันทีเลยนะคะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ความขาวกระจ่างของหน้านะคะ ทันทีเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหนึ่งนะคะทุกคน อืม อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้นะคะ กับกันแดด แอลริช นะคะ ดีจริงๆทุกคนค่ะ ใช้ดีทุกคนค่ะ สำหรับช่วงนี้อ่ะ แบบงบก็ งบก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็มันจบอยู่ในหลอดเดียว จบอยู่ในกระปุกเดียวนะคะ ก็เนี่ยเห็นที่ใช้นะคะ หน้าของเราจะกระจ่างขาวขึ้นทันทีเลยทุกคน อืม ราคาหลักร้อยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็เทสได้ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เรามีบำรุงด้วยสำหรับยุคนี้นะคะ ส่วนใครที่มีเงินพร้อมก็ซื้อบำรุงเพิ่มเติมหน่อย ทาก่อนทากันแดดนะคะ อืม ไม่ต้องทาเยอะ เออ หมายถึงว่าทาเกลี่ยนะคะ แบบ คือเราแบบว่า คือเวลาเราใช้เนาะ เราจะได้แบบว่า คือแบบ มันเหมือนบำรุงไปในตัวนะคะ ทุกคนค่ะ เราใช้บำรุงด้วย กันแดดด้วยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าแผลเป็นนะคะ ตรงนี้หายไปเยอะนะคะ ทุกคน อืม แผลเป็นนะคะ หายไปเยอะมาก เพราะว่าของเรามีตัวสารสกัดบำรุง แล้วก็ช่วย ช่วยฟื้นฟูสภาพผิว ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ตกราวบ่อยนะคะช่วงนี้ เออ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิว ใบหน้าของเรานะคะ ถ้าเราอยากปกปิดนะ ตรงนี้เป็นฝ้าค่ะ เราก็แต้มๆค่ะทุกคนค่ะ แต้มลงไปนะคะ หน้าของเราก็จะกระจ่างขาวทันทีนะทุกคนค่ะ อ่ะง่ายๆค่ะทุกคน ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยฉันอยู่บ้านฉันต้องใช้ตัว บำรุงด้วยนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะ การันตีนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าใช้ไปนานๆนะ สำหรับเล็กเล็กใช้ไปสี่เดือนเนาะ สี่เดือนก็ตรงแผลตรงเนี้ยหายนะ หายเลย อืม ไม่ต้องไปซื้อตัวลด ลดรอยแผลเป็นเลยนะ ถ้า ถ้าไม่รีบนะ แต่ถ้ารีบก็ต้องไปหาหมอรักษาแผลเป็นเอาเองนะคะ เพราะว่าเล็กอยากจะบอกเขาว่า แผลเป็นของเล็กนะคะ เดี๋ยวเล็กจะทิ้งรูปไว้นะ ทิ้งรูปไว้ตรงมุมนี้นะ แผลเป็นนะคะ ที่ผ่านมานะทุกคนค่ะ ง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ อืม แล้วก็เราแค่ใช้ลิปสติกนะคะ ทาค่ะ แค่นี้เราก็จะออกจากบ้านได้นะคะ หรือว่าอยู่บ้านก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกจากบ้าน แต่เราจะออกแบบจากบ้านแบบธรรมดานะคะ อืม ธรรมดาแบบธรรมชาติทุกคนค่ะ ลิปสติกก็ดีนะ เก้าสิบเก้า บาท ลิปสติกเนี่ย อืม อืม ใครสนใจก็ทักมานะ แต่อยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะ เพราะว่า มันทุกคนมัน มัน มันแบบ งบน้อยอ่ะ มันก็ใช้ได้ไง แล้วก็มันบำรุงด้วย แล้วก็มันง่ายๆด้วย แล้วก็ช่วงนี้ด้วยทุกคนค่ะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ต้องเซฟตัวเองหลายๆอย่างนะคะ เพราะเราก็อยากสวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยเวลาเราต้องการปกปิดใช่ไหม เราก็บีบลงไปค่ะ เซฟตัวเองอ่ะทุกคน เซฟตัวเองเพื่ออนาคตไง เออ แล้วก็เราก็สร้างอาชีพได้ด้วย พอเราใช้ดีเราก็มา เอ่อ เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นคนโพสต์ก่อน อืม รับกำไรช่วงโควิดด้วย โอเคเนาะ สำหรับใครที่สนใจ หน้าดีมากทุกคน ดูหลังมือ ปกตินะคะ หลังมือน่าจะใสนะคะ บอกเลยว่านี่ใสกว่าหลังมืออีกมั้ง อืม